กู้ภัยตราดรับแจ้งตรวจอุบัติเหตุแต่กลายเป็นคนเมานอนริมถนนช่วยนำส่งกลับบ้าน ตราด FC บุกชนะระยองยูไนเต็ด2-1ด้านโค้ชหานมั่นใจทีมชุดนี้เป็นอนาคตของตราด FC ยอมรับต้องปรับเกมช่วงท้าย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งให้ตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสะพานบ้านค้อไร่ป่า ปรากฏว่าเป็นคนเมานอนริมถนน กู้ภัยปลุกแล้วก่อนนำส่งบ้าน เมื่อคืนวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีคนนอนอยู่ริมถนนใกล้สะพานบ้านค้อน่าจะเกิดอุบัติเหตุจึงนำกำลังอาสาออกไปตรวจสอบซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีอุบัติเหตุแต่อย่างใดจึงได้ออกเวียนหากระทั่งมาพบกับชายวัยกลางคนนอนอยู่ริมถนนในสภาพเมาไม่รู้สึกตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงต้องช่วยกันปลุกจนลุกขึ้นมาสอบถามทราบชื่อต่อมาว่านายไพฑูรย์รมยานนท์อายุ 57 ปีซึ่งนายไพฑูรย์บอกว่าได้เดินทางมาหาญาติพี่ชายที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดที่เปิดเป็นร้านคาราโอเกะและได้นั่งดื่มจนเมาและกลับบ้านแต่ด้วยความเมามากจึงเดินทางลงนอนริมถนนแล้วหลับไปโดยมีบ้านพักอยู่ภายในซอยสารใหม่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวนายไพฑูรย์ขึ้นรถเพื่อนำตัวไปส่งที่บ้านพัก
เดี๋ยวมีดให้ไอ้เล็กให้ หนูอ่ะ
ตราด FC บุกชนะระยองยูไนเต็ด1-2 รั้งอันดับ 7 ของตาราง การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันระหว่างทีมระยองยูไนเต็ดเจ้าบ้านและตราด FC ผู้มาเยือนนัดที่ 14 ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่ามกลางกองเชียร์เจ้าบ้านบางตาขณะที่ทีมตราด FC มีกองเชียร์เข้ามามากกว่า 500 คน เริ่มเกมการแข่งขันตราด FC เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกพร้อมเปิดเกมบุกทันทีแต่ถูกระยองยูไนเต็ดโต้กลับซึ่งทั้งสองทีมได้เปิดเกมเข้าใส่กันโดยทั้งสองทีมในช่วงแรกนั้นยังไม่มีใครได้เสียเปรียบหรือได้เปรียบซึ่งทั้งสองทีมไม่สามารถตั้งเกมบุกได้ดีนักขณะที่ตราด FC พยายามเปิดเกมผ่านมาทางธินกรอสุรินทร์โดยลาบี้เป็นผู้เปิดเกมให้กองหน้าทั้งจิรวุฒิและพิมวิทย์เข้าทำประตูและก็ได้ผลเมื่อธินกรอสุรินทร์ได้ลูกจากลาบี้แล้วถอยกองหลังจากระยองยูไนเต็ดแล้วโยนมาหน้าประตูจิราวุฒิที่ยืนรออยู่แล้วโดดโหม่งเข้าประตูทันที จากนั้นตราด FC ยังไม่เพลาการบุกเกมเข้าไปในแดนของระยองยูไนเต็ดหลายครั้งและโต้กลับเร็วโดยผ่านทางวัลลี่และซิลล่าซันโตสแต่กองหน้าผิดพลาดไม่สามารถประสานเกมกันได้และยังถูกตราด FC เปิดเกมบุกหนักแต่กองหลังระยองยูไนเต็ดพยายามเข้าเขตล้ำหน้ากองหน้าของตราด FC ทำให้กองหน้าตราด FC ถูกจับล้ำหน้าหลายครั้งอย่างไรก็ตามเกมบุกของตราด FC เกือบได้ผลหลายครั้งจากการเตะมุมซึ่งเป็นจังหวะยิงประตูแต่โชคดีที่ไม่เข้าประตูทำให้ระยองยูไนเต็ดไม่เสียประตูเพิ่ม และในช่วงท้ายเกมมีการประทะกันระหว่างนักเตะจนนักเตะทั้งสองทีมได้รับใบเหลือง3คนอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายแม้จะเปิดเกมบุกใส่กันแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้หมดเวลาการแข่งขันกรรมการต่อเวลาต่อไปอีก2นาทีแต่ยังทำประตูไม่ได้หมดเวลาตราด FC นำไป1-0 เกมครึ่งหลังทั้งสองฝ่ายมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อปรับเกมในครึ่งหลังโดย15นาทีของการแข่งขันในครึ่งหลังช่วงแรกระยองยูไนเต็ดเปิดเกมบุกมาในแดนตราด FC อย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้และตราด FC พยายามเปิดเกมโต้กลับแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้เช่นเดียวกันกระทั่งในนาทีที่ 59 จากการประสานงานของเรมอนและลาบี้ที่โต้กลับเร็วจนสามารถทำประตูได้ ในนาทีที่ 59 เป็นจังหวะของตราด FC ที่เปิดเกมโต้กลับเมไฟเรมอนได้ลูกกลางสนามแล้วเลี้ยงลูกหลบระยองยูไนเต็ดส่งลูกตัดหลังแบล็กให้กับลาบี้ที่วิ่งตามลูกไปหลบผู้รักษาประตู1จังหวะก่อนที่จะยิงด้วยเท้าขวาเข้าไปอย่างสุดสวยทำให้ตราด FC นำไป2-0 เมื่อเสียประตูที่2แล้วระยองยูไนเต็ดได้เปิดเกมบุกเข้ามาเพื่อแก้ประตูคืนพร้อมส่งกองหน้าเข้ามาเปลี่ยนเกมบุกซึ่งหวุดหวิดได้ผลหลายครั้งโดยเฉพาะอภิวัฒน์ทีมขาวสามารถประสานงานกับวัลลี่และเลอบาสส่งลูกเข้ากรอบประตูตราด FC หลายครั้งแต่โชคร้ายลูกออกกรอบประตูไปหลายครั้งเช่นกัน ตราด FC ยังคงใช้จังหวะการตั้งรับที่เหนียวแน่น ส่งลูกมายังแดนหลังของระยองยูไนเต็ดและบุดหวิดที่จะทำประตูได้ถึง 3 ครั้ง แต่กองหน้าของตราด FC เสียจังหวะการยิง จนทำให้กองหลังของระยองยูไนเต็ดป้องกันลูกไว้ได้ กระทั่งหมดเวลาการแข่งขัน กรรมการต่อเวลาไปอีก 3 นาที แต่เกมก็ยังคงเหมือนเดิม กระทั่งในนาทีสุดท้าย ตราด FC เสียลูกและกองหลังของระยองยูไนเต็ดส่งลูกให้กับเลอบาส กระโดดโหม่งเข้าประตูไป ก่อนกระดอนเข้าประตู หมดเวลาการแข่งขันตราด FC ชนะระยองยูไนเต็ด 2-1 รั้งอันดับที่ 7 ของตารางยามาฮ่าลีกวัน ซึ่งจบเกมแล้วโค้ชและนักเตะของแต่ละทีมได้เปิดเผยถึงการแข่งขันในครั้งนี้ว่า
โอเคครับยังมีจุดบกพร่องนิดหน่อยนะครับเราก็ใช้โอกาสในการลุกเปลืองมากนะครับมีโอกาสได้ประตูเยอะแต่เราพลาดง่ายครับก็ต้องคุย กับน้องใหม่นะครับว่าความเข้าใจคือต้อง เข้าใจถึงความเป็นทีมมากกว่านี้นะครับแล้วการเข้าทำแล้วก็การเสียประตูลูกสุดท้ายก็เสียประตูง่าย ที่โดยที่ไม่น่าจะเสียถ้ามันเป็นจังหวะที่มันก้ำกึ่งมันเทิร์นสูตรเรานำเขา1-0แล้วมาโดนลูกอย่างนี้เสียหายเยอะก็คือทุกคนมันผิดพลาดได้ครับแต่คือว่าก็ต้องไปดูในจุดนี้คือว่าเรื่องของสมาธิที่เราเสียไปที่เราคิดว่าฟุตบอลเราชนะแน่แล้วกลับไม่เน้นตรงเนี้ย เสียหาย มันต้องกลับไปแก้ไขครับก็เนี่ยครับคือจังหวะที่ต้องกลับไปแก้ไขก็คือบางที เรายังมองถึง คือยังมองถึง เรียกว่าอยากมีส่วนร่วมในการทำประตูเข้าใจแต่เพียงว่าบางที เพื่อนได้เปรียบก็ต้องให้เพื่อนหรือว่าถ้ายิงก็ต้องยิงให้ดีกว่านี้ก็ต้องกลับไปซ้อมครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมครับ
เป็นยังไงบ้างเกม
ก็โอเคครับน้องๆทำกันได้ดีครับวันนี้ทุกคนก็เต็มที่ครับ
ผิดพลาดยังไงเมื่อกี้นี้
โหมันไม่มีอะไรครับมันสนามมัน ครับ
เสียหายไหมถือว่าเสียหาย
ไม่เสียหายครับมันจังหวะฟุตบอลครับอุปกรณ์สนามครับถ้าแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับก็คราวหน้าจะเอาให้ดีกว่านี้ครับ
ทอมเป็นยังไง
ก็เราสู้กันเต็มที่แล้วครับ ก็ ทำได้แค่นี้ก็ต้อง ขอบคุณน้องๆกับทุกคนนะครับ ทุกคนตามกันทำกันเต็มที่แล้วครับ ก็ต้องยอมรับทางตราดเขาเล่นดีด้วยครับ ถามถึงความผิดพลาดนั้นก็มันคงผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ แต่เราก็เดี๋ยวเราไปปรับปรุงแก้ไขเอา โอกาสเรายิงประตูเราก็มีแต่เราปัญหาเรายังจบสกอร์ไม่ได้สักทีครับ คือการต่อบอลเราไปเสียบอลด้านหน้าเราก็กลับมาไว อยากเดี๋ยวเราคงไป ทางให้เขาโค้ชเขาคงรู้จุดบกพร่องหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวคงโค้ชคงไปจัดการนะครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
สัมภาษณ์พิเศษวิเชียร ทรัพย์เจริญที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ตอนที่ 1 ภายหลังที่นายวิเชียร ทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในฐานะที่ปรึกษาสโมสรตราด FC มีภารกิจในการทำงานที่อบจ.ตราดทำให้ไม่มีเวลาในการเดินทางมาชมการแข่งขันในสนาม อย่างไรก็ตามนายวิเชียรยังคงมีบทบาทในการแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสโมสรซึ่งตราด FC ได้สัมภาษณ์นายวิเชียรถึงการปรับปรุงโครงสร้างของทีมในเลกที่ 2 ดังต่อไปนี้
ที่เห็นว่าไม่ไหวอยู่แล้วอยากจะเล่นที่อื่นอยากจะมาคุยกัน ต้องคุยแล้วเพราะถ้าจะเอาคนเพิ่มท่านต้องชี้แล้วจะเอาใคร นี่ผมสั่งหาประตูหนึ่ง เสียประตูง่ายอย่างนี้ไม่ได้ครับ ท่านเสียเร็ว ท่านต้องมีอย่างสุยาบุญเลิศ มึง corner มาเถอะพลาดนิดเดียวเสร็จแล้ว เพราะท่านจะให้ใครสูงขนาดไหนท่านยังโดดได้สูงกว่าเขา ยังไงท่านต้องเหนือกว่าเขาแต่ท่านมีเรื่องในใจมากมายอะไรมากมายต้องสงบนิ่งไว้ เห็นไหมครับลงไปก็ทำหน้าที่ได้ ต้า คิดไว้ก่อนเลยกลัวจะเสียในตอนตัวเองไปยืน เพราะเขายังเด็ก ต้องเรียกมาคุย รับดีฮะแต่ใจ งั้นตกลง3คนนี้เราต้องเปลี่ยนสำหรับสำรองต้าคนแล้วเพราะไม่รู้ต้าจะออกตอนไหน อย่างนี้ไม่ได้ครับ เราตำหนิตู่เอาไปเลี้ยง ยิ่งเลี้ยงยิ่งอ่อนแอ เรากล้าพูดชื่อเพราะเรารู้จักตู่ดี ตู่เป็นคนทำอาหารอร่อย รู้จักตู่มีแต่อ้วนครับ ผมไปที่3 ชาม 4 ชาม อร่อยมากเห็นไหม ต้าแบะ เปลี่ยนไปเลย ฟิตไม่ขึ้นแต่ผมบอกแบะแล้ว ต้องฟิตแล้ว เพราะท่านต้องช่วยครับเพื่อบอกโชค ทัดครึ่งเดียว หรือไม่ทัดคอยก็ได้ลงครึ่งหลังก็ได้ ให้น้องเรา เห็นไหม บิวเขาทำอยู่ แต่เขาต้องทำอย่างนี้ตลอดเขาต้องฟิตอย่าเสียใจเขากำลังทดลองเราว่าท่านรักตาจริงไหม รักตาต้องอดทนเขาไม่ลงไม่เป็นไรขอให้เงินจ่ายแล้วกัน ลงมาซ้อมแต่คนซ้อมก็อยากลง ใช่ไหมครับโค้ชต้องเข้าใจ โค้ชต้องเข้าใจ นำไป2-3-0ลงได้ครับ กลามาร์กเมอร์ให้มันลงมั่ง ต้องให้มันลงรู้ได้ไงมันเล่นไม่ดีแต่นี่มันไปซ้อนตำแหน่งที่ตำแหน่งสำคัญตำแหน่งเสียประตูให้เจ้ามาร์กต้องเล่น stop เท่านั้นอย่างอื่นเล่นไม่เป็นนะ ไอ้กลาริมเส้นขวาเนี่ยอีตอนนำไป2-0 3-0ลงได้เลยฮะมันใช้ได้ ยิ่งนาทีสองก็สบายเลยพวกนี้สบาย เห็นไหมทีมก็บินดีขึ้นเด็กเพิ่งจบก็ยังเล่นดีขึ้นเพราะนั้นตัวนี้คือตัวหลักเพราะนั้นผมเรียนว่า คุยกันสิ คุยกันสโมสรนัดเจอคุยกัน ท่านจะดีขึ้นทันทีเขาจะเข้าใจขึ้น เวทบางคนจะโกหกโกหกไม่ได้แล้วเพราะได้คุยกันแล้วนี่บางคนก็จะพูดว่าไม่จริงอันนี้ไม่จริงนี่ด่าคนไหนพวกไหนก็ด่ากันไปนี่ด่ามึงเก่งมึงไม่ไปเป็นนะ มันไปช่วยอะไรไม่ได้หรอกเขาบอกเขาพูดไม่ได้เลยได้ครับแต่อย่าเพิ่งรุนแรงอย่าเพิ่งถึงขนาดขึ้นด่าไอ้นั่นไอ้นี่จะมีอยู่กัน 2-3 คนลุกขึ้นตลอด แล้วก็ลืมตัว ตอนนี้ก็เริ่มมีคนสะกิดแล้วนี่พี่แรงไปป่ะ แต่ถ้าพี่เชียร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ผมว่าต้องเชิญเขาไปนั่ง ที่ตรงข้ามเขานั่งอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่อง เพราะบางคนเขากลัวเขาจะไม่ได้ดูบอลนะ เพราะมันสิ้นกำลังใจกันนะไม่ได้
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
การค้าภายในจังหวัดตราดเผยโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังปีการผลิต 2555/2556 เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในจังหวัดตราดรับเงินประกันไปแล้วรวมกว่า 6.9 ล้านบาท เมื่อวานนี้นายชินวัฒน์ มรินทร์การค้าภายในจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบมติคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติที่เห็นชอบโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังปีการผลิต 2555/2556 ในส่วนของจังหวัดตราดได้เปิดโครงการรับจำนำข้าวมาตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนจนถึง 5 มิถุนายน 2556 โดยมีโรงสีนอกพื้นที่จังหวัดเข้ามารับจำนำข้าวเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดตราดยังไม่มีโรงสีหรือยุ้งฉางในการเก็บข้าวขนาดใหญ่ ทั้งนี้การดำเนินโครงการดังกล่าวจนถึงปัจจุบันซึ่งใกล้ระยะเวลารับจำนำข้าวปรากฏว่ามีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการรับเงินจากโครงการนี้แล้ว 87 รายมีการออกใบประทวน 125 ใบ รวมเงินประกันทั้งสิ้น 6,973,595 บาท คิดเป็นน้ำหนักข้าวเปลือกที่นำมาจำนำกับโครงการ 471 ตันเศษ โดยพื้นที่ปลูกข้าวของจังหวัดตราดส่วนใหญ่ยังคงเป็นพื้นที่อำเภอเมืองตราด อาทิตำบลท่าพลิกเนินทราย ตำบลหนองเสม็ด ตำบลหนองคันทรง ตำบลหนองสโน ทั้งนี้หากรวมการรับจำนำจากโครงการดังกล่าวทั้งนาปีและนาปรัง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้จากโครงการรับจำนำข้าวรวมแล้วกว่า 100 ล้านบาท อย่างไรก็ตามในภาพรวมของการดำเนินการรับจำนำข้าวในจังหวัดตราดไม่ปรากฏว่ามีปัญหาของการดำเนินการ รวมทั้งไม่มีการนำข้าวเปลือกนอกพื้นที่มาสวมสิทธิ์รับจำนำข้าวแต่อย่างใด เนื่องจากมีการตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบการรับจำนำข้าวที่มีการปฏิบัติงานอย่างเข้มงวด พุทธศาสนิกชนจังหวัดตราดร่วมปฏิบัติธรรมหนึ่งใจให้ธรรมะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พระโสพลธรรมธาดา เจ้าอาวาสวัดคีรีวิหารเป็นประธานบรรยายธรรมตามโครงการปฏิบัติธรรมหนึ่งใจให้ธรรมะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะวัดคีรีวิหารจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงซึ่งวัดคีรีวิหารร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นโดยมีพุทธศาสนิกชนจังหวัดตราดจำนวนมากต่างร่วมกันนุ่มขาวห่มขาวร่วมปฏิบัติธรรม พระโสพลธรรมธาดาเจ้าอาวาสวัดคีรีวิหารกล่าวว่าการจัดปฏิบัติธรรมดังกล่าวนี้เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะวัดคีรีจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีที่แล้วซึ่งจากการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในงานสมโภชเนื่องในโอกาสสำคัญดังกล่าวโดยวัดคีรีวิหารแห่งนี้นับเป็นพระอารามหลวงแห่งที่สองของจังหวัดตราดต่อจากวัดโยธานิมิตรที่ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงมาแล้ว พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ซึ่งในช่วงวันที่ 3-6 มิถุนายนนี้ปริมาณฝนจะมีเพิ่มขึ้นเกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชรอบใหม่ควรยกร่องแปลงให้สูงขึ้นรวมทั้งจัดการแปลงปลูกให้มีระบบการระบายน้ำที่ดีเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในช่วงฝนตกหนัก และสำหรับชาวสวนผลไม้และชาวสวนยางพาราควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นภายในสวนและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราซึ่งมักจะพบระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง บริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัด บริการรักษาความปลอดภัย รับงานติดตามอารักขา โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย จากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ BRPK บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัด ตั้งอยู่ที่ 1032/199 ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022725525-6 และ 0849449933 หรือที่ www.buraphaphithak.com บริหารงานโดยลังบัวลอย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night